ประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดตรังนะครับ รับมอบสิ่งของจากท่านผู้ว่าครับ ครับรับ ครับ ครับท่านต่อไปนะครับ ครับท่านต่อไปนะครับ ยินสูบเด่นนะครับท่านพูด ครับท่านต่อไปนะครับท่านสักกริยา ส่ง ครับท่านต่อไปนะครับท่านเหลมจุ้ยน้ำสีนะครับผู้แทนผู้นำ ครับและท่านสุดท้ายนะครับท่าน ครับ หลัง ครับขอ เปลี่ยนเปลี่ยนฉากหลังนิดนึงนะครับ
ที่จะ ทำพิธีมอบ เป็นฉบับภาษาไทย ได้รับพระราชทานจากกษัตริย์ซัลมานบินอับดุลอาซิซ แห่งประเทศซาอุดิอาระเบีย ผ่านทางสถานมุสลิมสัมพันธ์ตรัง ซึ่งมีนายนุมานสหเป็นประธานชมรมและคณะทำงานของสถานทูตซาอุดิอาระเบียด้วย หลังจากที่ บัดนี้ได้เวลาสมควรผมขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง ได้ทำพิธีมอบพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานพระราชทานฉบับ
ท่านที่สองนะครับท่านอำนวยสุรุนครับ จากอำเภอปะเหลียน ท่านที่สามนะครับท่านจรูนยะฝาจากอำเภอกันตังครับ ท่านต่อไปนะครับท่านสุอีนสูบเด่นจากอำเภอย่านตะขาวครับ ท่านสักกริยาสองขา ท่านเหลมจุ้ยน้ำสีจากสิเกาครับ และท่านสุดท้ายนะครับ ท่าน สีผมจากห้วยยอดครับ กล่าวพบปะกับผู้นำศาสนาครับ
หัวหน้าส่วนราชการและท่านนายอำเภอทุกท่านครับ เนื่องในโอกาสเดือนรอมฎอน อันประเสริฐ ซึ่งพี่น้องมุสลิมทุกศาสนา หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสาม นี้ ได้เข้าสู่รอมฎอนมาตั้งแต่วันที่ สาม เมษายน ให้กิจกรรมมีความเหมาะสม ผมขอขอบคุณท่านคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดตรัง ความเป็นหนึ่งเดียวและความรัก ความสามัคคี ความปรองดอง ให้เกิดขึ้นอย่างยั่งยืนตลอดไป ศาสนาและพี่น้อง มุสลิมจังหวัดตรังทุกท่าน ได้ปฏิบัติศาสนกิจด้วยความสุขและอดทน เพื่อกุรอาน มาให้แก่พี่น้องมุสลิมทั้งมวล สุดท้ายนี้ผมขอพรอันประเสริฐ จากองค์อัลเลาะห์ พระผู้เป็นเจ้าขอ
เจ้าหน้าที่นะครับได้ได้จัดเก้าอี้นะครับ จัดเก้าอี้มาด้านหน้านะครับ